เทศกาลเก็บไข่ จัดขึ้นในทุกๆวันที่ 13 ของฤดูใบไม้ผลิ โดยงานจะเริ่มตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึงบ่าย 2 ในงานจะมีร้านค้าของคุณปีแอร์ อย่าลืมที่จะซื้อสตรอเบอรี่ seed นะ ราคา 100G ก่อนเริ่มงานก็ทักทายคนในงานเล็กน้อย เมื่อพูดคุยเสร็จแล้วก็ให้ไปคุยกับคุณลูอิส แล้วก็เริ่มงานเก็บไข่ได้เลย โดยที่เราจะเก็บไข่ตามแผนที่นี้นะ จุดสีทองๆในแผนที่ก็คือไข่นะ เงื่อนไขในการชนะก็คือ เราจะต้องเก็บไข่ให้ได้มากกว่า 9 ฟอง นั่นก็คือ 10 ฟองเป็นต้นไป เราถึงจะสามารถที่จะเอาชนะอาบิเกลได้สำหรับคนที่เล่น co-op 2 คนจะต้องเก็บให้ได้คนละ 5 ฟอง 3 คนต้องได้คนละ 4 ฟอง และ 4 คนต้องได้คนละ 3 ฟอง และในครั้งนี้เราก็เก็บไข่ได้ 12 ฟอง เพราะฉะนั้นผู้ชนะก็คือเรานั่นเอง และของรางวัลในปีแรกก็คือหมวกฟาง สามารถใส่กันฝนได้นะ แต่ก็เปียกอยู่ดี เมื่อเราได้หมวกฟางแล้ว ในปีต่อๆไปเราจะได้รับรางวัลเป็นเงิน 1,000G